สวัสดี คุณเป็น Mbti Personality แบบไหน ระหว่าง Assertive หรือเป็น Turbulent ที่มันมีการเขียนลบ A ลบ T อะนะ คือเมื่อกี้เนี่ยได้เข้าไปตอบคนคนหนึ่งในอ่า Open Chat ทุกคนสามารถไปเข้าได้นะ ผมโพสต์ไว้ที่ชุมชนอะ เออ ผมโพสต์ไว้ที่ ในการโพสต์ของผมนะ เขาสามารถเข้าไป ร่วมพูดคุยในกลุ่มนั้นได้ ทุกคนสามารถมีเสรีภาพในนั้น แล้วสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง แต่ก็ต้อง เอ่อ เคารพในสิทธิผู้อื่น แค่นี้แหละ แล้วก็รักษามารยาทที่ เอ่อ ไม่คุกคามใคร ก็คือนี่คือการพูดว่าคุณเป็น Mbti Personality แบบไหนระหว่าง ขีด T กับขีด A หรือขีด A กับขีด T หรือเป็น Assertive หรือ Turbulent ก็คือ อธิบายคร่าวๆกันเลยก็คือว่าการเป็น Assertive หรือการเป็นขีด A เนี่ย ก็คือการที่เรามั่นใจในตัวเอง คิดว่าสิ่งที่เราเนี่ยมั่นใจก็คือชิวๆอ่ะ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปครุ่นคิดมาก ไม่ต้องปล่อยให้มันเออเออทำทำไป เออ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  มันเป็นแบบนี้นะ เออเออ มันไม่ต้องไปใส่ใจแล้วมาก เออเออเออ แค่นั้น คุณพอเข้าใจอารมณ์ที่ผมสื่อไปปะ ก็คือ เวลาแบบ เออ มันไม่ต้องอยู่ในสภาวะกังวลหรือครุ่นคิดมาก แต่ถ้าเกิด เป็นตัว T เป็น turbulent เนี่ย ก็จะแบบครุ่นคิดว่า เฮ้ย สิ่งที่ดีกว่าคืออะไรวะ ทำตรงนี้ดีพอหรือเปล่า perfect หรือยัง เฮ้ย มันต้องดีกว่านี้ดิวะ เฮ้ย มัน มันขาดอะไรไปวะ เฮ้ย มัน มัน เนี่ย เข้าใจใช่ปะ พอเข้าใจใช่ปะ ในการอธิบายแบบผมเนี่ย คืออยากจะให้คุณมองดูตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็น เอ่อ personality ไหนอะนะ อยากจะให้คุณลองคิดวิเคราะห์ ตรงนี้ว่า เออ แบบ วิเคราะห์พิจารณาดูว่าตัวเองเป็นยังไง เมื่อมองดูตัวเองว่าตัวเองเป็นสมมุติว่า เป็น ไอ เอ็น ที พี อย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็น ไอ เอ็น ที พี ขีด A ก็ได้ คุณอาจจะมั่นใจตัวเองแล้วชิวๆไว้ก่อน หรือคุณอาจจะเป็นตัว T Turbulent หรือ อ่า เป็นผู้ที่ชอบความสมบูรณ์แบบ แล้วก็ครุ่นคิดอยู่เสมอๆว่า สิ่งที่ดีที่สุดหรือสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยมันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม มีอะไรที่ great กว่านี้ไหม good กว่านี้ไหม อะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนลองมองดูตัวเองว่าทุกคนเป็น type แบบไหน ทุกคนมีอะไรพ่วงท้ายตัว Mbti ตรงนี้ อืม อยากจะให้ลองเอาไปคิด เอาไป เอ่อ พิจารณาดูว่าเป็นแบบไหนในส่วนตรงนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เอ่อ สามารถที่จะ บ่งบอกในแต่ละบุคคลได้ แต่ในเรื่องนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ใครเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงในเชิงการเล่าอะนะ ผมก็เวลาสังเกตคนเนี่ย ผมก็จะดูออกนะว่า เฮ้ย คนไหนเป็น ขีด A หรือขีด T อย่างเงี้ย เออ บางคนอย่างที่ผมได้พูดไปบางคนมันแบบชิลอ่ะ เออแบบ เฮ้ย เออ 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 ได้ได้ได้ อย่างเงี้ย แบบเวลาเราถามถึงความ perfect เงี้ยแบบ เออ ได้ได้ โอเค ไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าเกิดเป็นตัว T คือมัน มันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ มันต้องมีอะไรเก๋กว่านี้ ไปหามา ไปทำมา อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะที่สามารถดูได้ง่าย ซึ่งทุกคนสามารถดูตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นแบบไหน มันดูตัวเองอ่ะเป็นการดูที่ง่ายที่สุดละ แต่ก็ไม่แน่นะในบาง personality อ่ะ ในบาง type คือทั้ง สิบหก type เนี่ยอาจจะมีทั้งสองแบบผสมผสานกันจนมองไม่ออกก็ได้ ซึ่ง ทุกวันนี้ผมยังมองตัวเองไม่ออกว่าผมเป็นอะไรกันแน่เลย ระหว่างไอ้การพ่วงท้าย A หรือ T หรือ A หรือ assertive หรืออ่าเป็น turbulent เนี่ย ไม่รู้ว่าผม perfect หรือผมปล่อยวางดีอะไรเงี้ย ผมก็มองตัวเองไม่ออกเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่า แต่ละ type ก็คงมองตัวเองไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบได้หรอกมั้ง แต่ถ้าเกิดใครที่สามารถตอบได้ก็คอมเมนต์ไว้นะ หรือไม่ก็ไปพูดคุยกันใน Open Chat ได้ โอเค